เห็นตัวหอยเกียวมันกำลังเปิดทางไปเกียวมีหอยน้อยพูนพี่น้องดีซีแคสซูนพี่น้องเอ้ยคันนี้มีติดอโอมเรียบร้อยแต่ว่าเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งพูนกันนย่างกับอีกคันหนึ่งเห็นว่ามาสองคันแบบนี้นี่โบแมนทีมเดียวกันได้พี่น้องเอ้ยคนละทีมกันเอออยู่สบปนาเพิ่นโบมีทีมได้ประเภทรถไถหรือว่ารถเกียวคือกันพี่น้องเพิ่นไปใส่มาใส่กับสายเดียวเลยได้ เออแล้วแต่ว่าผู้ใดจิตติดต่อรถคันใดมาเพราะว่าในเวลาช่วงเร่งรีบนี่ถ้าว่าห้องจิรอคันใดคันหนึ่งนี่คนจะบ่ทันกันทันนะเออคนก็เลยต้องได้เอ,อ่าเอารถทางอื่นเข้ามาเอาอยู่กับป่าวีที่เดียลนยออลาวพี่น้องเออจังซี่และพี่น้องเอจูลาวนี่มีแต่คูปบต้ารุ่นนี้นี่ได้ส่วนหลายไปทางใดเฉตดใดก็เห็น,นขรลาดใดรถคันนี้มาจากเขตอื่นเลยพี่น้องมาอีกคนละหมู่บ้านกันเพราะว่า จ้าของเขาเิ่นอยู่บ้านอื่นเนาะเพิ่นก็เอารถบ้านอื่นมาแล้วแต่ว่าสะดวกผู้ใดอยู่เขตใดก็สามารถดึงรถมาได้เลยเพราะว่าจิตรอขันใดขั้นหนึ่งมีบทท่านกันแท้ๆสำหรับคั้นนี้ก็มาอีกพื้นที่หนึ่งเอามาลงใส่หน้าเพื่อนเองเนาะหน้าพี่น้องเพื่อนเองแต่ว่าก็เป็นรถติดปุ่มคื่กันสำหรับดีซีเกจซูนกีสำหรับคันนี้บางสภาพนี่ก็คือจังกี่บกพันใดแต่ว่ากันยังพอใช้ได้ ไปใส่มาใส่กันเห็ดแต่คูปต้าทาั้งนั้นเด้พี่น้องเอ้ยพูนคันหนึ่งคันที่หนั่งกระเจียวแล้วก็จะส้ำเร็จแล้วคันนั่น,นก็นได้พ่นกระจิตต่อไปอีกฝากฟางังเบื้องนั้นเลยสำหรับคันนั่น,นก็นได้เออมานำกันแต่ว่าหับวันทีมเดียวกันได้โอ้เข่าล้มอยู่น้องจังหวะเข่าล้มลักษณะนี้ใครแต่ว่าล้มก็หลายนนเนาะล้มอยู่น้อยหนึ่งล้มแต่อยู่แก่ในเสือ้อฮะ โอ้เราก็มีปีเมืรอนะ้ช่วงจังหวะลมนี่อาจจะโบวัวดอกเย็นบนซาซ่าอยู่ือว่่แล้วเราก็มีเทคนิคในการเกี่ยวได้ดีพอชันต่งไปสำหรับเขาร่มแบบนี้นี่นั่นมีจังหวะของเพิ่นได้โยกโยกโยกจะได้คนเหยียดอ่ะสุดยอดเลย โซเฟอร์นี่ต้อยถอยโอ,โอ้เออ่นเปลี่ยนเปลี่ยนโซเฟอร์สงสัยอาจจะเปลี่ยนโซเฟอร์เอามีโซเฟอร์หลายคนเนาะโซเอร์สามคนคุณนะโอ้สุดยอดเลยได้เปลาน แต่เวลาเขามันหลายๆนี่มันบ่ทันเด้เนาะต้องมีผู้ช่วยเพาะ่ยามเป็ดนี่เที่ยวฮอดกลางคืนพุ่นแม่นบ่เวลาเฮาเฮ็ดฮอด10:00นพุ่นล่ะโอ้เออๆเรื่องอยู่มีอันมีต่อบ่แล้วนี่ไปต่อไสกลับไปต่อแถวบ้านหลายคนบ่หลายคนแม่นบ่กําลังเริ่มหลายเนาะบัดนี้เนาะเออๆอู้กําลังเริ่มหลายว่าซั่นเด้ยังมีต่อเรื่อยๆอยู่เพิ่นว่า เขาล้มแค่แต่ว่าล้มอยู่แก่นี่พี่น้องเอ้ยเออแต่ว่าขันเป็นลักษณะนี้เด้อเอาถามเพื่อนหาแสนจีพี่น้องเออพวามมันล้มจะหน่อยเดียวแหละส่วนหลายจะเป็นยืนเด้เอ,อส่วนหหญ่จะเป็นเข่ายืนการอยู่ในราคาหาแสนจีบเนาะสำหรับเข่าจุดนี้ตอนหนึ่งไล่หาแสนจีก็กประมาณเจ็ดร้อยสามสิบบาทหรือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้แหละประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนิดนึง โอ้ใครแต่ว่ามีโซฟสาสำห้องสามคนมาสั่นดิรถทันนี่มืออาชี่พอแแท้นี่นะเออเบาตั้งแบบซีนี่ก็แล่นแบบสบายเลยแล้วเนาะจวดจวดเลยเออไปเลยวะตีโค้งไปเลยจุดวู้สุดยอดเลยมีแต่ดซีเอ,อ่ดดีซีเจ็ดศูนย์ีโปันนี่นะ แต่ว่าสภาพเก่าจะบอได้ถามเพื่อนจกักเพื่อนออกมาได้ประมาณจักปีแล้วเนาะรถคันนี้เออพราะว่าเขากำลังเจียวเป็นทางแรกรถคันนี้นะมาจากพื้นที่อื่นแดนน้ำทันบ่น้อเข่ายืนลักษณะนี่นะพี่น้องเย้ยโอ้สัมยายุดอกเออมันเจียวง่ายเจียวไวราคากับโบแพงแต่ว่าเขาตั้งแบบนี้นะพี่น้องเย้ย เรลยนสรวดมาปุ่นนาจะเผ็ดนาให้น,หน,หน้อยเต่าว่ากเมาะสมดีได้พี่น,น้องสารบดภูปตารุนแบบนี้น้อยแบบนี้นะนาให้นิน้อยอหมาะสมเออเพราะว่ามันเยีเ่ยวง่ายแลีนข้าวเดียวเท่านั้นแล้วรถอาณา ตัน้อยๆกับนาไหน้อยนี่จะนเหมาะสมกันดีอยู่ดอกสําหรับูโบตานี่นะอู้เฟืองออกคักเว้ยนาไหน้อยเอ่อคิดว่าแมีแต่คิดว่าไนี่เป็นไใหญ่ไเดียวบ่แม่นยังมีคันนาันกลางอีกูสําหรับอีกลอกนึงนี่เนาะเออสงสัยอาจจะอ่แล่นยาวคแต่ว่ามันน้อยอยู่แต่มันยาวเ มันเนาาก็ยังไข่ก็มันสันเนพรก็มันช่วงเาามันจะเลียนสบัยก็ช่วงสันถึงกินน้อยก็ย่าแต่ก็หายเงาเนาะ วายเว้ยยางน้ำหมดฮันเลยเออถือว่าไวหลายแต่ว่ากัดจีเรียน nhau ลายกับบอดเอโพรหน้ามันกับบดได้ใหญ่หน้าให้นี่นะสันส่นๆอยู่อ่าโอ้ไปหอบนี่รถคันนี้ก็คือกันที่น้องไอ,อ้ปากสังเกตเบิง้งปากเดิมๆเออบได้ขยายเต็จังได้ปากเดิมจากห้องงานคือกันส่วนหลายจะเป็นน้ำเดิมนะพี่น้องสำหรับรถนี่เพิ่นจะบ่ค่อยได้ดัดมันได้เด้ กันเกี่ยวก็ประเภทบถเกี่ยวเนี่ยผมเห็นว่าเพิ่นจะดัดปากเออเห็นอยู่ทางอันฝั่งไทยแม่แน่พี่น้องเลยทางภาคกลางหรือทางภาคอีสานคือกันเอาเบิ่งน้ำพิ่นหันโอ้รถคันใดนี่มือ่นแต่งเออขยายปากสองเม็ดปลายสามเมตรคนใด้เพิ่นเบาสูข้าฟังเนาะโอ้ถือว่าเขาก็สร้างเห็ดตะว่าแล้วนี่คนท่านเห็นว่ารถคันใดอันขยายปากจักคันมีแต่เดิมๆ คนเดินเดิมโรงงานเลยแล้วก็รถแต่ส่วนใายก็จะมีแต่คูบต้าแบบนี้แหละพี่นอ้องทางสปะป,ะปะลาวฮานะยิงตามสภาพของหน้าแดบ่จักเพราะว่าอยู่ลาวนี่ส่วนใหายจะมีแต่นหน้าห้น,หน้อยได้พี่นออ้องเลยกูมีหน้าห้ใหญ่จังหวะนี้เขาล้มอย่แก่นอ,อ แลีนบอกไปไวพี่น้องเลยเจ้าเขาตั้งแดบซีนี่จวาดเลยเออเอาจังหวะมีจังหวะลมก็มีคือ,อกันได้เออจังหวะเขาลมนี่ก็ได้ซาซาขึ้นกันเลยจบเฮ็แต่ไหถอยอันนี้จังหวะเป็นพันเขาเจ้าพี่น้องเลยเออเป็นมักแต่เฮ็ดเขาเจ้าไว้กินแด่มาสั่นดีจังหวะนี้ต้องสโล่หน่อยนึงแล้วเด้ เป็นเข้าลมเด้ตรงจังหวะเขาลมนี่เพิ่นก็จะซ่าๆพอจังหวะเขาตั้งนี่ก็แล่นไว้มอดนี่ก็ซ่าๆอีก่นไดเออจังหวะนี้เด้เออนี่มีการโยกนี่เด้คือเฮ็ดือนห่วงงนี่มีการโยกจึกๆๆอีกเด้จังหวะเขาซ่า เอาบรรยากาศตรงไหนตรงหน้ามาให้ทุกท่านในติดตามอีกขั้นหนึ่งเถอะน้องเออสำหรับรถเกี่ยวเข่าเข่าลงกมีหลายเทคนิคของคนแต่เรคือกันสังเกตบางเทคนิคของคนนี้คนจะโยกโยกโยกเลยตอดเงาเงึกเงึกปันยี่กระบอกไปแล้วเออเออสุดยอดตอนนี่น้องเอ้ยพอหอดก่อตั้งนี่เพิ่งกะจะเอาไว้ไว้หนึ่งๆวัววัดขุนหยานอะไแท้อ๋อยีอโพยเนี่ย ไวไปไปแด่หนำบดฮันแล้วพี่น้องเลยโอ้สุดยอดเลยอ๋อดีๆเจ็ดศูนย์ตีโปมาจากคนละพื้นที่แต่ว่าก็เฮ็ดเทยียกได้ดีด้วยกันสำหรับสบปปลาวพี่น้องเอ้ยสุดแล้วก็มีแต่คูโบต้าทั้งนั้นแหละเออรุ่นนี้นะแบบปอเจริญการช่างหรืออันใดนี่ตรงทางฝั่งไทยนี่บ่มีดอกรถรุ่นนี้อออยู่พื้นที่เน,นาะน้ำมันให้น้อย เออเขาของเจ้านี่ก็เป็นมากเป็นห่วงดีเจ้าพี่น้อ,องเอ้ยเออเป็นมากงามอยู่ห่วงใหญ่ยาวอยู่เลยเขาเพิ่นนี่เป็นพันเขาเจ้าอ่าสำหรับคลิปวีโรนี่ก็อาจจะจบไปกับเที่ยวนี่ยแหละพี่น้อง ơi? เอ้ยอ่าอยู่ทางอ่าสปปล,ปลาวเด้อกับดีซีดีซีเกตสูนกีโปสำหรับรุ่นนี้เนาะเออมีอุ้มมาเรียบร้อยมาจากอีกคนละพื้นที่หนึง่งมาฮับใส่ตรงไหนตรงหน้า บรรยากาศาเก็บเกี่ยวในฤดูปีสองพันสิบห้าพี่น้องเก็บเกี่ยวนี่ขอบขอบใจทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมแลไว้เจอกันในชิปต่อไปสำหรับชิปนี้สบายดี